มาสดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ บอดี้เวท สิบห้า นาทีลดทุกส่วนค่ะ ก่อนจะเริ่มการ warm up กันก่อนค่ะ หมุนไหล่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกหมุนเอวหน่อย สามวงค่ะ หนึ่ง สอง และสามฝั่งนี้ หนึ่ง สอง และสามเปิดขาและสะโพกค่ะ สลับเลยค่ะ ซ้ายขวา เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ มา ข้อเท้าหน่อย ฝั่งนี้ค่ะ สลับมา ฝั่งนี้ อีกทีนึง เริ่มกันที่ท่าแรกเลย Tiptoe Sky Touch ค่ะ มือนะคะ วาดแขนแบบนี้ เป็นรูปวงกลมลงมาพร้อมทั้งนะคะ ยืนเขย่งปลายเท้าค่ะ ยกส้นเท้าขึ้นมาไหนง่ายๆแบบนี้ แค่นี้เลย แค่นี้เลย วาดแขนเป็นรูปวงกลม อ่า แบบนี้นะคะ พร้อมกัน ยี่สิบ ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลย ได้ทั้งน่องด้วย แขนด้วย ไหล่ด้วยนะคะ ท่านี้ง่ายและดีมากเลย พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยี่สิบ เก่งมากเป็นไงคะ รู้สึกเลยเนาะ เริ่มแบบตึงๆน่องนะคะ แล้วก็ต้นแขนดีมากๆเลยค่ะ มา ต่อไปนะคะ บริหารกระชับในส่วนของรอบเอวค่ะ กับท่า body twist ค่ะ เอามือประสานไว้ตรงนี้ประมาณเนี่ยประมาณอกนะคะ แล้วก็หมุนช่วงบน ช่วงบนแค่นี้เลยง่ายๆ ช่วงล่างเรายืนนิ่งไว้เลยนะคะ กางขาในประมาณไหล่จะได้ยืนได้แบบทรงตัวได้ดี twist แค่นี้เลยช่วงบนค่ะ ยี่สิบ ครั้งซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน เตรียมตัวเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบเก่งมาก บริหารช่วงล่างกันต่อค่ะ บริหารขาเนาะ ใครมีปัญหาขาเบียดท่านี้ง่ายๆเลยค่ะ Side leg raise ยกขาขึ้นมาด้านข้างค่ะ อ่า ถ้าทรงตัวไม่ดีเนาะ เอามือยันกำแพงไว้ได้เลยนะคะ ทีละข้างก่อน อีกขอข้างละยี่สิบครั้งข้างนี้ก่อนค่ะ เตรียมตัวหนึ่ง สอง สามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบ เก่งมากค่ะ ฝั่งนี้มาค่ะ เตรียมตัว ขยับนิดนึงนะคะ พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อีกสองที่ สิบเก้า อีกครั้งค่ะ ยี่สิบ เก่งมากมา ทีนี้ต่อไปบริหารในส่วนของหน้าท้องแล้วก็เอวข้างเลย คอมโบเลยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ ศอกชนเข่าข้างนี้จังหวะที่หนึ่ง และศอกชนเข่าข้างนี้ในจังหวะที่สองค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง และสองแบบนี้นะคะ มา ทีละข้างก่อน ข้างนี้ก่อนนะคะ สองจังหวะกิ๊กนับเป็นหนึ่งครั้ง ขอข้างละสิบสองครั้งค่ะ แค่สิบสองครั้งพอ เพราะว่าเราทำหลายจังหวะเนาะ พร้อมนะคะ มาฝั่งนี้ก่อนนะ ข้างหน้าก่อน หน้าและข้าง หน้าและข้าง ได้ทั้งเนี่ยหน้าท้องแล้วก็เอวข้างด้วย พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง ค่อยๆทำนะคะ เน้นโฟกัสเนาะ สอง ทรงตัวให้ดีค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด และ สิบสองเยี่ยมมากมาสิบสองทีนี้ก็ได้ที่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ขาด้วยหน้าท้องด้วยเอวข้างด้วยนะคะคุ้มเลยค่ะมา ข้างนี้ต่อค่ะข้างนี้ต่อ ศอกชนซ้อมก่อนเนาะ แล้วก็ไปข้าง ศอกชนฝั่งนี้แล้วก็ศอกชนฝั่งนี้หน้าและข้างหน้า ข้าง หน้า ข้างโอเคสิบสองครั้งค่ะเหมือนเดิมนะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนี่ <laughs> เกือบจะไปสิบสามแล้ว <laughs> เพลินทุกทีเลยค่ะคุณพี่ค่ะเพลินทุกทีอย่าเพิ่งโกรธกันนะคะเกือบจะแถมซะแล้วเนอะเกือบจะแถมแล้วเกือบจะสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วสิบสองนี่ก็ได้ที่อยู่นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบท่านี้เนี่ยก็สามารถทำซ้ำได้เลยเนาะมาต่อไปค่ะ วินมิลแต่สลับค่ะ ท่านี้ดีเช่นกันนะคะ ได้หลังได้แขน ได้เอวคุ้มมากค่ะได้หลายส่วนเลยท่านี้มา กิ๊กนับอย่างนี้เลยหนึ่งสองสามสี่แบบนี้เลยค่ะ ท่านี้ขอยี่สิบครั้งเนาะ ดีมากได้หลายส่วนค่ะค่อยๆทำนะคะช้าๆหายใจเข้าออกลึกๆ สดชื่นพร้อมค่ะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบเก่งมากค่ะมาต่อไปค่ะ เอาแบบหลายๆส่วนเลยทุกส่วนเลยนะคะที่ขอก้าวมาข้างหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะก้าวถอยหลังนะคะ กับท่า reverse lunge arm raise นะคะ เราก้าวไปด้านหลัง พร้อมทางยกแขนขึ้นมาสองข้างค่ะ ย่อไหวแค่ไหนแค่นั้น ถ้าพี่ๆย่อแล้วเจ็บเข่าไม่ต้องย่อ ก้าวไปข้างหลังนิดเดียว แค่นี้เลย ก้าวไปข้างหลังแล้วก็กางแขนขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนเนี่ยย่อไหวทำได้นะคะ ท่านี้เนี่ยก็ช่วยในส่วนของช่วงล่างขาแล้วก็สะโพกแล้วยกแขนขึ้นเนี่ยก็ช่วยแขนด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออก อ่ะมาเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ พร้อมค่ะ ท่านี้กิ๊กขอ สิบสอง ครั้งพอ นับอย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยค่ะ ง่ายๆ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง ค่อยๆทำนะคะ ช้าๆ สาม ค่อยๆลงค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ สิบ สอง เก่งมาก เป็นไงคะ ขา ก้นเต็มๆ แขนด้วยนะคะ อ่ะมา ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป เป็นแบบนี้บ้าง สลามค่ะ เอามือประสานไว้แบบนี้นะคะ พร้อมทางสควอตลงมา ปุ๊บ ลงนิดเดียว นิดเดียว ไม่เยอะมาก ลงมาแค่นี้เองไหมคะ ยิ่งไม่ได้ลงลึกเลย น้ำหนักเราจะไม่ลงเข่า จะลงตรงนี้ ขานะคะ แล้วก็ก้น เปิดปลายเท้าออกมา นิดหนึ่งเนาะ กางขาออกมา จะได้ทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนเรากำลังทุ่มแบบลูกบาสอะค่ะ สลัมปุ๊บ แบบนี้เลย ได้หน้าท้องด้วย แขนด้วย ขาด้วย ก้นด้วย คุ้มมากท่านี้ ขอ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ยี่สิบ ครั้ง พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกครั้งค่ะยี่สิบเก่งมากเป็นไงคะท่านี้ง่ายเนาะสนุกด้วยนะคะต่อไปค่ะทำท่านี้ เราคว่ำนะคะคว่ำมือแบบนี้ชนกันแล้วก็ แบบนี้ค่ะกางออก Open Circle นะคะ ท่านี้ได้แขนด้วยและได้ปีกหลังด้วยเวลาทำพร้อมกันจะรู้สึกเลยค่ะว่าปีกข้างหลังยังโดนอยู่เนาะมาค่ะพร้อม หายใจเข้าก่อนกางก็หายใจออก พร้อมกันยี่สิบครั้งค่ะท่านี้อย่างที่บอกกระชับแขนแล้วก็ปีกหลังนะคะเตรียมตัว หนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งค่ะยี่สิบเก่งมากต่อไปค่ะ knee lift แล้วก็ leg lift ไปด้วย knee lift ก็คือดึงเข่าขึ้นมาขอทีละข้างนะคะแบบนี้ค่ะช้าๆได้ทั้งแขนขาหน้าท้องสะโพกคุ้มมากค่ะท่านี้ อีกขอข้างละสิบห้าครั้งค่ะเตรียมตัวหายใจเข้าก่อนเนาะดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อีกครั้งหนึ่งสิบ ห้าเก่งมากฝั่งนี้ค่ะ เตรียมตัวหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกครั้งนึงค่ะ สิบห้า เยี่ยมมากมา อีกท่าหนึ่งค่ะ ส่งท้ายนิดเดียว calf raise นะคะ ยกน่องขึ้นมา ยก ยกส้นเท้าขึ้นมา บริหารน่องค่ะ ทีนี้เนี่ยเราเอาส้นเท้าเนี่ยชนกันแบบนี้ แล้วเปิดปลายเท้าออกมาค่ะ แป๊บเดียว ช่วงสุดท้ายก่อนยืดกล้ามเนื้อค่ะ ทำพร้อมกิ๊กเลย เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ครบแล้วนะคะ สิบห้า นาทีเร็วมากเลยเนอะมาค่ะ ยืดกล้ามเนื้อกัน แขนไหล่ก่อนเลย หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาว ยิงนับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เปลี่ยนฝั่งค่ะ เห็นบอดี้เวทง่ายๆ ใจเต้นตึกตักอยู่นะว่าไป สดชื่นเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาว ยิงนับหนึ่งถึงห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามาทำท่าถอดเสื้อหน่อยแบบนี้ค่ะ สิบครั้ง พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบมา ยืดขาค่ะ มือนะคะ แต่ปลายเท้าฝั่งนี้ ถ้าไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไร เท่าที่ไหว ถึงแตะแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ยืดเท่าที่ไหวค่ะ ใครถึงปลายเท้าก็ถึงนะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไร อีกนับหนึ่งถึงแปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดมา ยืดขาดีดี ขาน่องนะคะ มาฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวท่านี้ก็ครบแล้วนะ อีกนับหนึ่งถึงแปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเรียบร้อย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เย้ เก่งมากค่ะ